อะไรพี่
นี่ไงนี่ไงพี่ส่งมาให้ดูในแชทน่ะมันเหลือมันมีอยู่อยู่กันสี่คนเอง
ได้ เอาแบ็คแจ็คไม่อยู่
ใจเย็นนะดูดูเชิงไอ้น้ำแดงก่อน
ขอบคุณครับ อือฮึ
ตาแรกใจเย็นก่อนดูเชิงไอ้น้ำแดง
น้ำ น้ำแดงน้ำแดงเสียชื่อเขาหมด
น้ำแดงตึง ถึงนะ สแนปโคตรเนียน ครับผม
เฮ้ยแลมโบอยู่ยาวว่ะยาวสองเลยอ่ะ
เจ็บเจ็บพี่
เฮ้ยกำไม่ตายอ่ะน้องอ่ะ ตัวกำนี่ใครว่าจำชื่อไม่ได้ละ รู้จักอยู่นะ
เฮ้ยสวย
ไม่ไม่พี่รู้จักอยู่
นี่ พี่ของเป้นี่
ซ้อนหน่อยซ้อนหน่อยซ้อนหน่อย
เอบีจ้าเอบี
อุ๊ย โทษเลยเรา ทำไมกระตุกจังวะ
โอ้โหเม็ดเดียว เจ็บมากพี่
อุ๊ย ๆ มาแล้ว ๆ บนก็มา อุ๊ย
โอ้ยบิ๊กอย่าเบียดดิ
บน สองสาม ตัว
บนน่าจะกลับแล้ว
เฮ้ยทำไมมันบั๊กวะยิงแล้วไม่ขึ้นอ่ะ
บนเจ็บหนักตัวนึง
บักบัก
ปีบักปีบัก
บักบัก
นี่พวกเราไม่ตาย พวกเราไม่ตายกันเลยเหรอเนี่ย
มันโดนพี่ยิงไปสองเม็ด แล้วที่เหลือ
อืมเขากลับแล้ว
บิ๊กอย่าไปซ้ำศพเขานะ
แล้วก็ที่เหลือกูยิงไม่โดนเลย
อืมใช่ ๆ เดี๋ยวเขาไม่เล่นด้วย
เออเอ็งอย่าไปซ้ำศพเขานะก็เตะยกห้องไม่ได้เล่นอ่ะ
เออเล่นดีๆหน่อย เดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเตะเดี๋ยวเตะออก
เออ มีมารยาทหน่อยมีมารยาทหน่อยเขายังไม่ทำอะไรเราเลย
เดี๋ยวกูเตะออกแทนนะ
เฮ้ย ๆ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  แคนไหนล่ะพี่ พี่มีหลายแคนอะ
โอ้ยหนามเขียวไม่ตายโดนไปสองเม็ดอ่ะ สาหัสอ่ะเติมเลือดแล้วหลังหลังหลังเข้าหลังเข้า บอลดักเลย
มันดันมาใช่ไหม
ดันมาดินี่ไงอยู่หน้ามึงไงไหมน่ะโผล่โผล่น่ะไม่เห็นเหรอ
เห็น เห็นขาขาวๆอยู่
อ่าอมชมพูเลยอะ
นี่มันกลับว่ะ
ระวังระวังกล่องระวังกล่องล้มนะมีไหมไม่มีวิ่งกลับแล้วนี่ไงบีบักบนมี
มารับกันแน่นอยู่นะนี่
เออมันล็อกไว้อยู่
ปอนมีเลือดไหม
มีมีมีกล่องเดียวนะเหลือกล่องสุดท้ายดันมามั่งก็ได้นะบ้านกาตาโอมีเปล่าวะ
เราโจรตัวท้ายน่ะอยู่บีบักอ๋อนี่ไงมาโค้ง
โค้งโค้ง ปอนวิ่งยาวเลยวิ่งบีเลยเวลาไม่ทัน
แปดเอตัวหนึ่ง
ระวังในบีนะวิ่งอยู่สามแยกนะ
ผมแยกตัวผมล็อกขวาเลยผมล็อกซ้าย
มันตายเห็น
เออ
ระวังปักขึ้นบักพี่ตัวนี้
อ๋อยังไม่หมดเหรอมันเหลือเหลือตั้งเหลือตั้งสี่ตัวหรอเนาะ
แต่จูน
ของพี่
โค้งนะปืนมันแรงนะหน้ากากสีเย็นปืนเขาแรงไม่ได้ดิอัดคลิปปืนเขาปืนเขาขอโทษครับติดปากไปหน่อยเล่นกันเล่นกันหลอยบ่อย
โอ้
เจ็บหนักเลย
โอ้สามแยกไม่ตายวะ
แล้วตัวท้ายอยู่ไหนวะ
อยู่บีบัก
โอ้โห
นี่ไง
ไม่ไงพวกนี้มัน snap มัน snap ไม่เป็นกันเลยมัน snap แบบหลุด
อืม
โผล่ครึ่งตัวเลย
โอ้ยพูดพูดพูดกับเขาดีๆหน่อยแหม ไม่เห็นนะน้องตาเขาทำอะไรอยู่เนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
อัดวิดีโออยู่
อย่าเรียกอย่า อย่าเรียกชื่อผมนะ
ครับ
โอ้ยาวเยอะเลยอ่ะ
เขาเพิ่งจะหัดเล่นกันมั้งโต
ยาวสามตัวสี่ตัว
กระมมกระมม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินเดินเดินไปตายให้เขาสักวินไหม
หก
ไม่ไม่เราเราทำเป็นเดินเดินยิงอ่ะ
พี่กลับแล้ว
เฮ้ยตะเองปิดปิดปิดเสียงในดิสได้ไหม
ปิดไม่ได้แล้ว
เออ
ไม่ทันแล้ว เขาได้ยินหมดแล้ว
live สด live สดเลยเหรอ
พี่หนูอยากตัวดีเลยอ่ะพี่หนูตัวดีอ่ะพี่หนูอยาก
อุ้ยท่าน
ไม่ไม่ ไม่ไม่เคยไม่เคยอ่ะแต่แชร์จออ่ะลืมปิด
โอ้ใครแย่งกูวะ
ไออีไตแย่งพี่อีไตอีไตอะแย่งพี่
เปิดไม่ได้อ่ะ
ขนาดคุย